สวัสดีค่ะชาวสวนทุเรียน วันนี้นะคะ จะมาเตือนภัยโรคใบติด โรคใบติดในทุเรียนนะคะ จะสังเกตนะคะใบมันจะไหม้นะคะ จะเป็นนะในช่วงที่มีความชื้นสูงนะคะ ลักษณะของโรคใบติดนะคะ ใบของทุเรียนน่ะจะมีอาการคล้ายๆถูกน้ำร้อนลวก เสร็จแล้วใบแก่ใบมันจะแห้งนะคะ หล่นมาติดใบอื่น แล้วมันก็ติดออกมาเป็นพวงๆแบบนี้เขาก็เลยเรียกกันว่าโรคใบติด ถ้าหากว่ามีความชื้นสูงกว่านี้นะคะ เราจะพบว่าใต้ใบเนี่ยมันจะมีเนื้อเยื่อหรือว่าคล้ายๆกับ สำลีนะคะ ติดอยู่ที่ใบอื่น ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดใบติดแล้วนะคะ ใบทุเรียนเราซึ่งกำลังจะทำให้เกิดการสะสมอาหารเนี่ยจะไม่พอมันจะร่วงแล้วก็หลุดไป เป็นมากๆใบร่วงโกนทั้งต้นนะคะ ที่สำคัญถ้าเป็นใบติดมากๆ อาจจะทำพาให้เกิดโรคอื่นอย่างพวกไฟทอปธอร่าเข้าตามกิ่งได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากพบใบติดนะคะ แนะนำนะคะคาวากรีนนะคะ บวกแซตซี่ พ่นนะคะ หนึ่งถึงสอง ครั้งห่างกันประมาณ ห้า วัน ใบติดที่ว่าจะหาย วิธีว่าดูว่าหายไม่หายก็คือ สมมุติว่าอันนี้เป็นใบติดอยู่ใช่ไหมคะ อ่าเราต้องว่าต้องดูจากใบอื่นที่อยู่ข้างเคียงให้แท็กไว้ค่ะ ใบใหม่ ใบที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยจะต้องไม่เป็นเพิ่ม หรือแผลที่เป็นใบติดต้องไม่กว้างขึ้น อันนี้เขาถือว่าหายนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มีปัญหาเกิดโรคใบติดครั้งใด ลองใช้แท็กซี่ค่ะ